คุยกันเสร็จหรือยัง มันไม่ใช่เวลาคุย เพราะเราแยกไม่ออก เราไม่เคารพโบราณ ทุกวันนี้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังเป็น เหมือนฟังดูหนังฟังเพลงฟังละครไปงั้นนะ มันถึงไม่ค่อยได้อะไร พระเทศน์ก็ตลกโปกฮาชอบไปงั้น ชอบพูดหวานๆเพราะๆ แต่คำของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ค่อยเข้าหู วันนี้ ไม่พูดมาก พูดแค่3คำ3ประโยค3เรื่อง มันก็ลงละเพราะนั้นก็ทนฟังหน่อยนะ เผื่อฟังแล้วคิดได้ เผื่อฟังแล้วเป็นประโยชน์ เผื่อฟังแล้วมีสติขึ้น คำว่ามีสติขึ้นเนี่ยพวกเราเข้าใจยังไง แปลว่าอะไร เดี๋ยว เราจะเข้าใจเองว่าทำไมถึงบอกให้มีสติ ที่ผ่านมาเราไม่มีสติหรือยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาจะสรุปว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสหรือบอกสอนพวกเรา ที่ผ่านมาโดยประมวลเป็นภาษาเราง่ายๆงั้นนะก็ต้องเป็นภาษาบาลี เมื่อกี้ไม่ได้ยกบาลีขึ้นมาก็แสดงว่าพูดภาษาไทยภาษาเราเนี่ย เราจะพูดภาษาบาลีคำไทยแปลไทยคำ ถ้าแปลง่ายๆก็คือหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนความจริง สองสอนเรื่องอะไร ความจริงนั้นเป็นประโยชน์ไหม คือมีประโยชน์ไหม ข้อสามก็คือ เมื่อรู้ว่ามันเป็นความจริง เมื่อรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อไปที่เราจะต้องฝึกคือสติ ตัวสุดท้าย สำคัญ มาดูข้อแรก ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรสอนความจริง ในตำราที่บอกอริยสัจสี่เราก็ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอธิบายกัน สอบนักธรรมตรีโทเอก แล้วความจริงมันคืออะไร แต่ที่สำคัญทุกวันเนี้ย เราอยู่กับความจริงไหม หมายถึงพวกเราทุกคนทุกวันนี้อยู่กับความจริงไหม ไม่อยู่กับความจริงแล้วยอมรับความจริงได้ไหม อย่างวันนี้ นี่ต้องเรียกรุ่นคุณยายละคุณป้าละ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เผ่าพันธุ์ธรรมาในวัยที่85นี่คือความจริง พระเจ้าสอนความจริงก็คืออันนี้ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย นี่สิ่งที่พระเจ้าสอน เรียกว่าประเภทหมวดหมู่ที่พระเจ้าสอนเรา เอาไปว่าคือเนื้อหาสาระ ขอบเขตของปัญหาคืออันนี้ ถ้าถามว่าความจริงอันนี้เรายอมรับได้ไหม และยอมรับเราเข้าใจไหมหรือว่าเกิดคืออะไร แก่คืออะไรเจ็บคืออะไรตายคืออะไร แล้วมันมีผลอะไรต่อชีวิตของพวกเรา เห็นไหมมันเป็นกระบวนการมันได้สั้นๆ แค่คำนี้คำเดียวความจริง แต่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงก็คือปฏิเสธนั่นแหละ ไม่อยู่กับความจริงก็เท่ากับอยู่กับความเท็จ อยู่กับความหลอกลวง มันจะตรงกันข้ามกับพระพุทธเจ้าแล้วทีนี้ไม่ใช่พวกพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าสอนความจริงอย่างนี้ ว่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายแหละสรรพสิ่งก็คือสิ่งที่มันมีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณ สรรพสัตว์เหมือนพวกเราทุกคน มีชีวิตแล้วก็มีวิญญาณอันนี้คือ สภาพที่เป็นเรียกว่าโลกของพวกเราอยู่กันอย่างนี้ สรรพสิ่งนั้นเยอะสรรพสัตว์ก็มีไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นคน เรียกประชากรมนุษย์โลกประมาณ 8,000 ล้านคน ทั่วทุกโลก ก็มีกันแค่นี้ ส่วนสัพเพสตา ก็คือต่ำกว่าคนต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ อันนี้คือความจริงแล้วทำยังไงถึงจะรับประโยชน์ ข้อที่สองคือ ทำยังไงที่รับประโยชน์จากการเกิด การแก่การเจ็บการตายพูดง่ายๆก็ไม่เกิดฟรีตายฟรี ทำอย่างไร ไม่งั้นไม่เกิดฟรีตายฟรีเหมือนช้างม้าวัวควาย หมูหมากาไก่ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนพวกเราหมดทุกอย่าง แต่ว่าทำความดีอย่างพวกเราไม่ได้ พวกเราคือมนุษย์คือคน นี่คือข้อแตกต่างทำไมถึงบอกมนุษย์ถึงบอกสูงกว่าก็เพราะว่าตัวนี้แหละมนะอุตสาหคือใจสูง ใจสูงกว่าพวกนี้ใจสูงตรงไหน กลับมาดูข้อแรกผู้จะสอนความจริง เมื่อกี้ เราไหว้พระคือพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าต้องใช้คำว่าคุณของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์ อันนี้ก็ต้องเน้นว่าพระอริยสงฆ์ เดี๋ยวเราเข้าใจผิดอีก หรือถ้าพระสงฆ์ธรรมดาปุถุชนธรรมดาก็ไปลงที่พระ ว่าพระไม่ดี ไม่นับถือ นับถือแค่สองอย่างก็พอคือพระพุทธกับพระธรรมพระสงฆ์ทำตัวไม่ดี อันนี้คือพระปุถุชน ที่เราพูดหมายถึงพระอริยสงฆ์ คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้ว นั่นคือว่า สังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้สมมติ ที่สองคือเหมือนพวกเราเนี่ยพวกนี้ก็มีลูกหลานเอาไปบวชเอาพระเหลืองมาห่มก็เป็นพระสมมติ แปลว่าอะไรแปลว่าเอาพระเหลืองมาห่มเป็นพระดีเลยทันทีเลยมันไม่ใช่ มันไม่ดีที่พระเหลืองเนี่ยก็สมมติที่สอง ทีนี้ทำยังไง ข้อที่สองรู้ว่ามันเป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามังสังฆังเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ที่สำคัญกันต่อไปข้อสามก็คือสติ ทำอย่างไรที่อยู่จะมีสติ เราเข้าใจก่อนว่าสติมันคืออะไร ถ้าเรายังมองไม่ออกก็จะมองเป็นภาพรวมภาพกว้างก่อน ในขณะที่คนเรามีชีวิตอยู่ เหมือนคุณยายพอพันธ์ยังมีชีวิตอยู่เขาเรียกว่าอยู่กับโลกธรรม ก็คือฝ่ายหนึ่งอยู่กับโลก ฝ่ายหนึ่งก็อยู่กับธรรม มันเลยต้องถามว่าความจริง โลกกับธรรมมันทวนเราอยู่กับอะไร มากกว่ากัน เอาแค่50-50 สมดุลกัน มีไหม ถ้าเรายังนึกไม่ออกก็เรามาถามด้วยว่าโลกคืออะไรธรรมคืออะไร โลกอยู่ยังไงธรรมอยู่ยังไง โลกก็อย่างที่พวกเราอยู่นี่แหละ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดขึ้นมาก็เรียนหนังสือเรียนหนังสือจบก็ทำงานแต่งงานมีครอบครัวมีลูกเต้าเหล่าหลานทำงานที่วาระสุดท้าย เป้าหมายคืออะไร ไม่ว่าจะเรียกว่าอาชีพหน้าที่การงานทำมาค้าขายแล้วบทสรุปของโลกก็คือสิ่งที่จะต้องมีต้องได้ สิ่งที่เราจะต้องเป็น เรียกว่าค่าตอบแทนผลจะเรียกว่าเงินเดือน เรียกว่ากำไรถ้าเป็นค้าขายก็แล้วแต่บทสรุปมันก็คือเงินคือสตังค์ คงไม่มีใครทำงานฟรี นี่คือโลกนะ เรียกว่าค่าตอบแทน โลกเขาก็อยู่กับสตังค์นี่แหละ มีร้อยมีพันนี่เหมือนก็ยกย่องกันว่าเศรษฐีมาเศรษฐี เขายกย่องกันนะ สมมติว่าคุณยายตอนนี้คุณยายพอพันมี100,000 ล้านตอนนี้ คุณยายพอพันตอนนี้ได้ประโยชน์อะไร กับสตังค์ ที่หามาทั้งชีวิต จนวัย85นี่ขึ้นเป็นแสนล้านสมมติ อันนี้คือสตังค์นะ อันนี้คือโลก แต่ฝ่ายหนึ่งคือธรรม ธรรมเขาหาอะไร เขาหาสติ มุ่งไปที่สติเนี่ยที่พระเจ้าสอนเนี่ย ถ้าเรานึกขึ้นไม่ได้ เพราะสติกับสตังค์มันเป็นของมีค่า ในโลกใบนี้มีสองเรื่องแค่นั้นนะ ที่มีค่าแต่สตังค์มันใช้แปรสภาพเขาเรียกว่าแปรสภาพ เราอยากได้อะไรก็ไปแลกกันมาก็เอาสตังค์ไปแลก อยากได้รถก็เอาสตังค์ไปแลกอยากได้บ้านเอาสตังค์ไปแลกเป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นคนจึงเข้าใจว่าใครมีมากสามารถที่แปรสภาพได้มาก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับสุขหรือทุกข์เลยไม่เกี่ยวกัน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคือสติ มีสตังค์แต่ไม่มีสติต่อให้มีเป็นแสนล้านก็ไม่เหลือ ถ้ามีสติ ธรรมคือสติ ตอนนี้ฝ่ายสติเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนส่วนฝ่ายโลกเรารู้แล้ว เกิดมาต้องเรียนหนังสือคือวิชา เขาเรียกว่าวิชาเหมือนพวกเราทั้งหลายเป็นครูบาอาจารย์ วิชาเด็กๆหรือสิ่งที่เราไหว้พระอยู่เสมอ เราอาจจะนึกไม่ถึงเลย สองคำ ที่เป็นคุณสมบัติของพระสงฆ์ ก็คือวิชา และก็จรณะ สัมปันโน แปลว่าถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ แปลว่าอะไร คนดี ดูที่คนมีความรู้คือวิชา จรณะคือความประพฤติ สองอย่างต้องควบคู่กันไป ถ้ามีวิชาอย่างเดียว มีความรู้อย่างเดียวต่อให้จบด็อกเตอร์ต่อให้เป็นศาสตราจารย์ ยังเอาเปรียบเอารัดกันอยู่ยังทุจริตคอร์รัปชันอยู่อันนี้คือมีวิชา เจตจรณะไม่มีความประพฤติไม่มี นี่คือสิ่งที่เราขาด เพราะฉะนั้นฝ่ายโลกเขาพึ่งวิชา ฝ่ายธรรมมันคือจรณะคือความประพฤติ เพราะฉะนั้นมันต้องควบคู่กันไป แล้วถ้าเรามีลูกบอกหลานเนี่ยมีวิชาอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีจรณะด้วยไม่งั้นจะเอาวิชาที่เราเรียนมาไปเอาเปรียบคนอื่นเขา คิดว่าฉลาดกว่ามีความรู้กว่ามีความเยอะกว่าไปเอาเปรียบไปฉลาดทุจริตคอร์รัปชันไม่มีที่มา นี่เป็นที่มานี่คือวิชาจรณะสัมปันโน เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจสองอย่างคือโลกกับธรรมทีนี้ โลกหรือว่าสตัง อยู่กับเราตลอดไปไหม โลกมันก็บอกอยู่แล้ว มันใช้สำหรับโลกนี้ แต่ธรรมคือสติ มันใช้ต่อถึงโลกหน้า นี่คือความแตกต่างส่วนโลกยุติแค่นี้ คือเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายแล้วจบละ แล้วต่อจากนั้นน่ะ จะอยู่ยังไง คุณมีสตังค์แต่สตังค์ใช้ไม่ได้ และคุณไม่มีสติเลย ที่จะไปต่อ แล้วคุณจะใช้อะไร เพราะต่อไปนั้นต้องใช้สติ เพราะสตังค์มันใช้ไม่ได้ เพราะนั้นจิตออกจากร่างแล้วมีสติเท่านั้นที่จะครองตัวเองได้ ถึงแม้รูปหยาบอันนี้ใช้ไม่ได้แต่มันยังยึดอยู่ มันคือจิต จิตอันนี้มันยังเกาะก็ติดรูปถ้าเรายังนึกไม่ออกก็เหมือนกับฝัน ในขณะที่เรานอนหลับนอนตะแคงนอนซ้ายนอนคู่นอนอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างนึกว่ามันมีชีวิตอยู่นั่นแหละคืออีกมิติหนึ่ง มันมีรูปเป็นร่างเหมือนกันแต่รูปนั้นเกิดจากจิตมันยึดเรียกอุปาทาน ภาษาเราทิฏฐิวิญญาณคือที่ตั้งของวิญญาณมันต้องยึดถึงถือไม่มีไม่ได้เพราะ สี่ตัวคือเวทนาคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปมันดับรูปก็คือดินน้ำไฟลมเหมือนของ คุณครูคุณอาจารย์ดินน้ำไฟลมมันดับ แต่อีกตัวคือเวทนาที่มันอาศัยร่างอยู่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ดับ มันก็อาศัยรูปที่เป็นรูปละเอียดนั่นแหละที่ยึดไปนั่นแหละ จะเรียกว่าภพภวะ จิตดวงนั้นเรียกว่าภวังคจิต คือจิตที่มันก่อภพก่อชาติ คือเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าจิตดวงนั้นมันไม่มีสติเกิดอะไรขึ้นนี่ ถ้าพูดง่ายๆคือไม่มีทุน คือไม่มีสตังค์ มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีทุนก็คือศีลก็ไม่มีทานก็ไม่มีภาวนาก็ไม่มี คือในดวงจิตดวงนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือเป็นที่มาคือเป็นที่ไป ก็แปลว่าจิตถ้ามันคิดไม่ดีอยู่กับของไม่ดีอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมันก็จะไปทางนั้นนะ ไปทางนั้นแปลว่าอะไรจิตในขณะนั้น มันนึกอะไรขึ้นมา นึกก็คือคิด คุณสมบัติของเขานั่นแหละคือจิตตะหรือจินตนาการคืออาการของจิต เขาใช้จินตนาการ เช่นนึกถึงควายภาพควายก็ปรากฏ นึกถึงสุนัขสุนัขก็ปรากฏอย่างนี้เป็นต้น จะเป็นภาพออกมา เราจึงเรียกนี้ว่ามโนภาพคือภาพทางใจ ไม่ใช่ภาพทางตา แต่ตัวนั้นแหละตัวจะพาไป ถ้าเราไม่เคยฝึกจิตเลย คือไม่เคยฝึกสติเลยนี่ มันจะเกิดอะไรขึ้น จะกำหนดอะไรได้ สมมติจิตดวงนี้มันไปอยู่กับลูกกับหลานไปห่วงนั่นห่วงนี่อยู่ มันไปเกาะเขาเรียกว่าเกาะจิตดวงสุดท้าย จะเกิดสมมติเราเลี้ยงหมาสมมติใครคนที่เลี้ยงหมาโอ้น่ารักจังโอ้กูตายไปแล้วใครจะไปเลี้ยงหมากูอ้าวลำบากอะไรอย่างนี้ จิตไปผูกพันทิฏฐิญาณทิฏฐิจิต ต้องระวัง จิตดวงนี้ต้องระวังเพราะจิตดวงนี้มันเคยเป็นมาสารพัดแล้ว พวกเราทุกคน มันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าจิตมันไม่เคยตาย เราจึงไม่ต้องไปกลัวตาย แต่ตายนั่นคือธาตุสี่ทั้งธาตุสี่มันไม่สามัคคีกัน มันแยกย้ายกันไปดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำไฟไฟลมเป็นลม แต่ดวงจิตคือผู้รู้นั้นมันไม่เคยตาย ไม่ตายมันจะไปไหน จิตดวงนี้ถ้าไป จุติคือเคลื่อนแล้วไปอยู่กับผู้หญิงมันก็เป็นเพศหญิงไปอยู่กับผู้ชายก็เป็นเพศชายไปอยู่กับสัตว์ก็เป็นสัตว์จิตดวงนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นมาทุกอย่างแล้ว เหมือนพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์บอกแล้วพระองค์เป็นมาทุกอย่าง พระพุทธเจ้านะ สวยชาติมันเป็นทุกอย่างแล้ว ก็สรุปมาให้เราฟังแค่500ชาติเท่านั้นเอง อันนี้คือความสำคัญระหว่างโลกกับธรรมทีนี้เรามาดูพวกเราว่าการให้น้ำหนักในการดำรงชีวิตอยู่ของพวกเรา เราให้น้ำหนักเรื่องโลกหรือเรื่องธรรม เพราะนั้นในวัยที่พวกเราทั้งหลายลองดูแล้วก็คือน่าจะหมดวาระแล้วคือเกษียณแล้ว ควรจะอยู่กับธรรมให้เยอะกว่านี้ เพราะเรื่องโลกเราสงเคราะห์มาเยอะแล้ว เรื่องประเทศชาติบ้านเมืองเราสงเคราะห์แล้วลูกหลานเราสงเคราะห์มาเยอะแล้วเขาอยู่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงเขา เขาไม่ปล่อยให้ตัวเองอดอยากหรอก เขาอยู่ได้ ก็ถือเราให้สิ่งที่สุดให้วิชาให้ความรู้ ให้ทุกอย่างแล้วตอนนี้เหลือแต่เราที่จะไปข้างหน้าเตรียมตัว เหมือนคุณพอพันธ์ ที่ไปข้างหน้า เพราะว่าอายุไขของพวกเราแต่ละคนคือมนุษย์แต่ละคนมีไม่ได้เยอะนะ มาตรฐานนี่คือโดยประมาณการนี่คือ75อย่างคุณแม่พอพันธ์เราก็เกินแล้วนะ แล้วก็เลยพุทธเจ้าด้วย ถือว่าเก่งถือว่าใช้ได้85พุทธเจ้าเรา80แต่ว่าเกณฑ์ของมนุษย์จริงๆคือ75นั่นคือเกณฑ์ของมนุษย์นะ เพราะนั้นก็ฝากพวกเราทุกคนว่าหนึ่ง พุทธเจ้าสอนความจริงให้เราอยู่กับความจริงนะว่าที่พูดทั้งหมดนี่คือความจริง ส่วนใครจะรับได้รับไม่ได้ก็เป็นเรื่องนึง ความจริงที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อเราไหม คืออัตถะ เป็นประโยชน์คือประโยชน์วันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ชาตินี้ชาติหน้าเป็นประโยชน์อยู่ไหม นั่นคืออัตถะแปลว่าประโยชน์ท่านเป็นประโยชน์ก็ควรจะแสวงหาควรจะกระทำที่สำคัญคือสติ ฝึกให้ตัวเองมีสติ ในชีวิตประจำวันเสมอให้อยู่กับตัวให้ความรู้สึกอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ก็คือต้องการให้เราเนี่ยมีสติ มีสติ ในอริยบททั้งสี่คือยืน เดินนั่งนอนนี่คือการปฏิบัติ ไม่ใช่การนั่งแล้วหูแล้วตาไปวัดนั้นวัดนี้มนุษย์เราถือเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมให้มีสติในอิริยาบถทั้งสี่นะคือยืนเดินนั่งนอนแต่ว่าอิริยาบถที่มันดีที่สุดก็คือนั่งแล้วก็ เดิน ยืนใช้มากไม่ได้ นอน เป็นอิริยาบถที่เราใช้มากที่สุด ในบรรดาสี่อิริยาบถ แล้วก็เป็นอิริยาบถที่ไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยสตังก็ไม่มีสติก็ไม่เกิด เหมือนคุณยายตอนนี้ นอนยาว แล้วก็เป็นอิริยาบถที่เรานอนยาว ทั้งชีวิตอิริยาบถทั้งสี่ใช้อิริยาบถนี้นานที่สุดเดี๋ยวกลับไปไปก็ยาวแล้ว พอยาวเสร็จก็คือหัวกับเท้าเสมอกันเหมือนคุณยายนี่แหละสตังก็ไม่เกิดสติก็ไม่เกิดคือไม่ได้อะไร ได้เฉพาะยังมีลมหายใจเท่านั้น พอรู้ตัวขึ้นมาก็รู้มีลมหายใจคือยังมีชีวิตอยู่ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้วนเวียนไปเวียนมาอย่างนี้เพราะนั้นสิ่งที่พระเจ้าสอนให้พวกเราฝึกคือสติ ให้เรามีสติในขณะที่เรา คิด พูดทำสติใช้ตอนไหนก่อนคิด ก่อนที่จะคิดให้มีสติ ก่อนที่จะพูดออกไปให้มีสติก่อน ก่อนที่จะทำออกไปนะให้มีสติก่อนนี่ถึงจะได้ผล ไม่ใช่คิดไปแล้วโอ้พลาดไปแล้วพูดไปแล้ว ทำไปแล้ว สติเหมือนกันแต่มันเกิดทีหลัง ถ้าเรามีสติ ก่อนที่เราจะคิด ก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำ นี่แหละคือวิธีแก้กรรม ต้องไปแก้ที่ไหน เพราะกรรมก็เกิดจากสามอย่างกัน อันนี้ไปฟัง หลายๆคนหลายๆครูอาจารย์ฟังแล้วมันก็เศร้า คือพูดเรื่องกรรม เขาบอกว่ากรรมนั้นมันเป็นโรค พวกเราจริงไหม บอกโอ้ยมันเป็นโรคกรรม มันแก้ไม่ได้หรอก พวกเราก็คิดว่ายังไง ถ้าเป็นโรคมันติดต่อกันไหม มันแพร่เชื้อได้ไหม ถ้ากรรมมันเป็นโรค มันติดต่อโดยทายาทสายโลหิตได้ไหม หมายความว่าสมมติคุณแม่ทำไม่ดีคุณพ่อคุณลูกคุณหลานอะไรเงี้ยเป็นไม่ดีด้วยกันหมดไหม ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ทำผิดก็จับเข้าคุกหมดทั้งครอบครัวเลย มันไม่ใช่คือเราเข้าใจผิด กรรมไม่ใช่โรค เป็นปัจเจกะ คือเฉพาะ ของใครของท่าน คือเราคิดเองพูดเองทำเองแต่ละคนนั่นคือกรรม เรียกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคำว่ากรรม เพราะท่านเติมคำว่ากรรมขึ้นมาเพื่อเห็นชัดเจน ว่านี่คือกรรมนะ คือกายกรรมวจีกรรมคือสามทางกันนี้ ถ้าสามารถเรารู้ทันความคิดตัวเองได้โดยฝึกสติ รู้ทันคำพูดตัวเองสมมติจะพูดหยาบนะแต่ยังไม่ได้พูดนะมีสติมีคำหยาบนะ ไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าคนมีสติ ความสำคัญของมันเราก็จะไม่พูดคำหยาบออกไป หรือทำไม่ดีเรากำลังจะทำที่ไม่ดีเนี่ย เราก็มีสติ คือไม่ได้ก่อนเราก็ไม่ได้ทำความไม่ดีความชั่วเนี่ย คือมันสามารถที่จะระงับยับยั้งได้ ส่วนที่ทำไปแล้วเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ คือเราคิดไปแล้วพูดไปแล้วทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้ นี่คือคำว่ากรรม เพราะฉะนั้นสรุปคำว่าพุทธเจ้าท่านบอกสอนให้เรามีสติก็คือให้รู้ทันสามอย่างความคิดคำพูดและการกระทำแค่นี้เอง จึงเรียกว่าแก้กรรมได้ ตอนนี้เราพูดครบสามประเด็นแล้ว คือหนึ่ง ความจริงต่อไปนี้ให้พวกเราอยู่ความจริงนะ อย่าไปอยู่กับโลกอย่างเดียวจนตาย โดยไม่มีธรรมเลยเป็นเครื่องอยู่นี่ตายเปล่านะ หมดลมหายใจตายเปล่านะไปมือเปล่ามามือเปล่าไปมือเปล่าไม่ได้อะไร สองก็คือที่พูดทั้งหมดนี้ ล้วนแต่ยกเอาของพระพุทธเจ้ามา ไม่ได้พูดตัวเองไม่ได้คิดตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้พูดอย่างนี้ว่าที่พูดทั้งหมดท่านเป็นประโยชน์ เรารู้แล้วเรื่องโลกเป็นอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้วิชาจรณะมันต้องคู่กัน ก็ทำให้เป็นประโยชน์ สามก็คือทำตัวเองให้มีสติ คือฝึกสติเพื่อที่จะมาใช้ก่อนที่จะคิด หรือขณะคิด ขณะพูดขณะทำด้วยความมีสติ ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ตัวชี้วัดของผู้ปฏิบัติธรรมคือคนเข้าวัดมีสามอย่าง ก็วัดอันนี้แหละ วัดความคิด วัดคำพูดวัดการกระทำ ถ้าภาษาเราง่ายๆก็คือ วัดกาย วัดวาจา วัดใจ ของตัวเองไม่ใช่วัดของคนอื่น ถ้าใครวัดได้อย่างนี้นั่งอยู่ที่บ้านก็เข้าวัด ไม่ต้องมาวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลภาวนา เพราะเราวัดกายตัวเองได้ วัดวาจาตัวเองได้วัดใจตัวเองนี่คือวัดจริงๆเรียกเขาวัดจริงๆไม่ใช่วัดสันติธรรมวัดนั่นวัดนี่อันนั้นวัดโดยสมมติเข้าไปอย่างนั้นแหละ ถ้าวัดจะนี่คือวัดจริงๆอยู่ที่บ้าน วัดได้ ว่าวัดกายวันนี้วัดกายได้เท่าไหร่ วัดวาจาเราได้เท่าไหร่วัดใจเราได้เท่าไหร่นั่นคือวัดจริงๆเราก็ได้ประโยชน์อันนี้เรามีสติแล้ว คือแบบโลกเราก็อยู่มาแล้วตอนไปอยู่กับธรรมนั่นคือด้วยความมีสติ วันนี้เราได้รับฟังสามอย่างคือเรื่องความจริงก็ให้เรายอมรับความจริงอยู่กับความจริง ว่าวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่พอพันธรรมมาเหมือนกันหมดไม่ต่างกันเลย ต่างคนที่ว่าจิตออกจากร่างแล้วเกิดอะไรขึ้นมันอยู่ที่กรรมของการกระทำนั่นแหละอยู่ที่ความคิดการพูดการกระทำ อยู่ที่สติแหละพูดง่ายๆถ้าเป็นประโยชน์ก็นำเอาไปใช้ ใครควรพิจารณาที่สำคัญคือฝึกสติ อยู่เสมอว่าการฝึกสตินั้นมันทำได้ทุกอิริยาบถ ทำได้ทุกที่ ทำได้ทุกเวลา ทำไมต้องฝึกสติเพื่อ ให้เกิดปัญญา สุดท้ายให้เกิดปัญญา ทุกวันนี้เราใช้แค่สัญญา คือความจำได้หมายรู้แต่เราเข้าใจว่ามันเป็นปัญญา ซึ่งมันไม่ใช่ พุทธเจ้าต้องการให้เราเกิดปัญญาเหมือนตอนนี้ ฟังพูดคิดแล้วคิดได้ด้วยตนเองสรุปได้ตนเองว่าที่พูดทั้งหมดนั้นเป็นประโยชน์มีสาระและเป็นความจริง ใครพูดอย่างนี้ก็มีสาระมีประโยชน์หมดต่อให้เป็นพระเล็กน้อยหรือฆราวาสญาติโยมพูดอย่างนี้ ก็ถือว่าพูดธรรมะถือว่าให้ธรรมะ ซึ่งเป็นการให้ของที่มีค่ามากกว่าของมีค่าใดๆในโลกนี้ อันนี้คือสาระธรรมสำหรับ ฝากพวกเราสำหรับค่ำคืนวันนี้และก็เป็นคืนสุดท้าย ของคุณแม่เราที่อยู่บนโลกวันนี้ ถ้าคนมีปัญญาสมมติว่า แค่คำนี้คำเดียวคือสมมติว่า หลวงพ่อบอกว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย สมมติว่าตัวเราหมอบอกว่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของคุณแล้วนะ พวกเราจะคิดยังไง วิตกกังวลถ้าไม่เคยคิดถ้าไม่เคยปลงถ้าไม่เคยคิดไว้ก่อนทำใจไม่ได้คือยอมรับความจริงไม่ได้นั่นเอง อันนี้สำคัญนะเพราะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้เพื่อพูดเพื่อให้เกิดให้พวกเรามีสติมีปัญญาที่บอก พวกเราตั้งแต่ต้นว่าถ้าเราเคารพในธรรม เมื่อกี้นะพูดไปจอแจ๊จอแจ๊ไปมันไม่ได้อะไรเพราะไม่เคารพในธรรมต้องการให้เราเคารพ ในธรรมไม่ให้ตัวผู้พูด ไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าที่พูดคือธรรมะ ที่เคารพมันต้องการแสดงเคารพต่อพระธรรม มันถึงจะเป็นประโยชน์เป็นสาระ ค่ำคืนวันนี้หวังว่า พวกเราคงได้รับสาระคือประโยชน์คือแก่นจริงๆไม่กี่คำไม่กี่ประโยคถ้าเราไปค้นคิดพิจารณาแล้ว มันจะได้รับประโยชน์ได้สาระทั้งชีวิต ชีวิตเราก็เชื่อว่า ไม่ประมาท เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไรจากนี้ไป จะต้องทำตัวทำตนอย่างไรเกี่ยวกับความคิด คำพูดและการกระทำของตัวเรานี่แหละ ก็จะรับประโยชน์จากสาระโดยการฟังธรรมในวันนี้ ขอกุศลที่เราทำทั้งหมดในวันนี้จะเป็นภาระปัจจัยถึงแก่ดวงวิญญาณของ คุณแม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พอพันธ์ธรรมาผู้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้เจ้าภาพหลักก็คือครอบครัวจันทรปัญญาญาติพี่น้องกัลยาณมิตร ที่มาร่วมทำบุญที่ส่วนกุศลแก่คุณแม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอกุศลเจตนาที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้เบื้องต้นจากประทานศีลเป็นผู้มีศีลตั้งใจฟังมีสมาธิ ฟังและคิดได้คือเกิดปัญญาทั้งสามอย่างนี้เขาเรียกว่าไตรสิกขา จึงเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้แก่คุณแม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอเราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญตามฐานานุรูปการแสดงธรรมก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้